สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกับ รายการ Cooler Kung อีกแล้วนะครับ นี่คือแขกรับเชิญคนเดิมนะครับดรดาวินชี นะครับ
คงไม่เปลี่ยนมั้ง เนาะ
นี่ขออภัย part แรกก่อนนะครับ ว่าเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้น
อุบิเหตุ
นั่นแหละ คือ ตกลงไอ้ survivor อันแรกครับ ต้องลบไปก่อน เพราะว่า มันเปลือง mem อีกแล้ว เดี๋ยวก็หลุดอีก เดี๋ยวก็หลุดอีก เดี๋ยวก็หลุด
ทำไมเป็นข้ออ้างที่มันเทพๆอย่างนี้ผมไม่เคยเจอเลยครับคุณ
ลบไปแล้วสรุป ก็คือเพราะว่าโลกเก่าเนี่ย
จบไปแล้ว
มันไม่มีแกะ เสร็จแล้วมันก็นอนไม่ได้ครับ มันไม่มีแกะเลย
ถ้าเกิดว่าโลกนี้มันไม่มีแกะผมก็คงไม่หยุดความพยายาม
ครับ ต้องไอ้นี่ไง ต้องฆ่า spider แล้วเอาใยมา craft เป็น วูอ่ะ มันซึ่งมันทะเยอทะยานมาก
วูนี่แบบว่าใคร นั่นหู
นั่นหู โอ้ย เริ่มเล่นมุกกันแล้ว
เป็นอวัยวะใช่ไหม
นะ
เป็นอวัยวะ
นั่นหู
นึกว่าจะไม่เล่น
ที่มันอาจารย์นะคล้ายๆอาจารย์นะ
นั่นครู
อันนี้สร้างอะไรเนี่ย
สงสัย รู้สึกว่าวัวเขาจะมาอยากอยู่บ้านเรา
<laughs> ใช่
คุณวางโต๊ะคาบเลย
โอเควางกันนะวางตรงไหนอะ
วางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใกล้บ้านเท่าไหร่ ตรงข้างหลังคุณน่ะข้างหลังคุณน่ะ
อุ้ยอุ้ย
เดินมาโดนอีกแล้ว
<laughs> อะวางตรงเนี้ยพอใจไหม
อ้าวเร็วๆวางเนี่ย
โอเค
คุณแต่คุณยังไม่ครับไอ้นี่ใช่ไหม
เอาหินมาเอาหินมาเอา
หินมันมีอันเดียวไง
แล้วหินมาจากไหนเนี่ย
มันมีอันเดียวไง
โอเคเดี๋ยว
creeper บ้านคุณระเบิดอ่ะเอ้ย creeper ที่คุณพามามันระเบิดอ่ะคุณเอาไป ขุดหินเดี๋ยวผมจะพาเอ้ย ผมไว้ใจคุณนะ
หัวใจ
ให้คุณไปขุดหิน
โอเคเอากี่หิน
เอาสักหลายหินแล้วกันนะ
เออ ไม่คิดจะตบมุกให้ด้วย แล้วตอนที่มาอยู่ไหนเนี่ยภูเขาที่มาหายไปไหน
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดินตรงไปมั้ง
โอ้ยเลี้ยวซ้ายไปแล้ว โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวจะไม่เอา
เราจะกลับบ้านยังไง
กลับบ้านอย่างนั้นนะครับ
เออ
คุณรู้จักสัญชาตญาณแบบคุณมันไม่ใจไง
<laughs> ใช้สัญชาติที่ไรนี่ก็หลงทุกที
ไม่ได้
โอเค
แสดงว่าคุณเนี่ยดวงซวยที่เกิดมาเป็นแบบนี้คุณเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
คุณไม่ใจอ่ะคุณไม่ใจอ่ะ
บอสไง
ผมตกวัวอ้าว
โอเคต่อขุดต่อเลยครับ ดิกกินไมครับซอย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
อ๋อไม้มันอยู่ในนี้กูว่าทำไมเก็บไม้แล้วมันไม่เข้าตัวไง ความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าคิดว่าเอาไม้ไว้ช่องแรกใช่ไหมบอก ไอ้ไม้เนี่ย wooden plank อ่ะแล้วเราเดินไปเก็บอ่ะคือในตัวเราตอนนี้มี oak wood ใช่ไหมแบบเป็นไม้ที่แบบยังไม่แปรรูปไง
เออ
อ่ะแล้วเราเก็บ wood plank มาอุ้ยทำไมไม่เข้าตัวตกใจเดินไปดูเอ้าหายไปไหนกด
<laughs>
E อ๋อมันอยู่ใน <laughs> มันอยู่ข้างในครับ
ครับ
ผมรู้สึกหลอนมากตอนนี้ สมองนี่ไปหมดแล้ว ผมควรจะดีไซน์ยังไงดี ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีว่ะครับ เราควรจะ ย้ายโต๊ะคราฟมาก่อนนะ <coughs> จริงๆแล้วเกิดคุณเจอแกะคุณก็ฆ่าเลยนะ
ครับ
เป็นเรื่องดีครับ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องมีธุระไปทำเดี๋ยวบอกแป๊บนึงก็ทำต่อไปเลยนะ ภาคต่อไปเลย โอเคป่ะ
ไม่ดีมั้งครับ
โอ้โหเจอภูเขาหิน
ยังอัดอยู่ใช่ไหม
ยังอัดอยู่ดิ โอ้โหเหลือครึ่งหลอดจังหวะนี้
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย <laughs> ถามจริง
จะกลับมาเนี่ย
ผมเริ่มรู้สึกไม่ work ว่ะผมใช้คุณไป
จะกินเนื้อสดๆดีมั้ยเนี่ย
ไม่ดีนะไม่ดีบอกเลยว่าไม่ดีแล้วถ้าเป็นเนื้อไก่ไม่ดีนะ
เนื้อเนี่ยเนื้ออะไรนะเนื้อแก่
ถ้าจำไม่ผิดผมจำไม่ค่อยผิดถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกเนื้อไก่หรือเนื้อทุกเนื้อนี่แหละมันจะมีโอกาสสุ่ม hunger นี่แหละ ถ้าจำถูก เอางี้ดีกว่าถ้าจำถูก มันน่าจะสุ่ม drop ไอ้
เคยโดนเหมือนกัน
hunger อ่ะ มัน มันก็
หิน 30 หิน30แล้ว
คุณได้หินมาเท่าไหร่แล้ว
พอยัง
เน้นสวยไหมเพราะว่าเป็นบ้านหลังแรกเน้นสวยไหม
ไม่เน้น
ไม่เน้นมันก็เอาความสะดวกสบาย
ครับ งั้นกลับเลยนะ
ควรจะกลับมาเลย
ก่อนนี้จะตก
แล้วว่าความสวยนี่ก็ ลองลงไปแล้วกันเนาะ
ครับ
เอาความสะดวกสบายอ่ะ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
โอเคตรงนี้โอเค โอเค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  ผมวางแผนไว้เรียบร้อย ผมคิดว่าควรจะวางเตียงห่างกัน แล้วผมก็จะเจาะทำเป็นดันเจียน
อันเจียนเลย เรา
ตรงบ้านนี่แหละ
จะกลับบ้านยังไงเนี่ยแป๊บนึง TP ก่อน
ไม่ TP ดิไม่ TP
ไม่เอาเดี๋ยวมันไม่รอดเลยดิ
มันคุณต้องฝึกเว้ยคุณต้องฝึกเว้ย
ฝึกอีกแล้ว
คุณทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเนี่ยคุณถือว่าคุณใจกล้ามากหรือเปล่าวะ ตามที่ผมวางแผนไว้นะครับผมจะต้องบอกให้ทุกคนรู้ก่อนว่า
ที่นี่ที่ไหน
เนี่ย
ตอนนี้ตรงทะเล
อ๋อผมรู้สึกเหมือนจะเคยเห็นตอนลงภูเขาเดี๋ยวผมไปรับแล้วกัน
ไม่ต้องอะไร โหมืดแล้วจังหวะนี้ทีพีเลย
ไม่ยังไม่มืดนะยังไม่มืดนะ
เฮ้ยเจอดอกไม้เก็บก่อน
แต่คุณรู้สึกคุณจะทีพีไม่ได้นะ
ได้ดิ เป็นโอพีแหละ
ไม่มีทาง คุณไม่มีโอพีนะ
ก่อนที่มันจะหลงทั้งคู่
ผมลืมถามคุณไปว่ามันมีทะเลสาบสองแห่งนะคุณ มันจะมีแห่งเล็กกับแห่งใหญ่ คุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้ออกมาแล้ว
คุณต้องบอกให้ได้ว่าคุณอยู่แถวไหน ผมอยู่ตรงเกาะหินแล้วเนี่ยอยู่ตรงภูเขาหินแล้ว
โอ้โหมาไกลแล้ว
ผมอยู่ Extreme Hill แล้วเนี่ย แล้วคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
TP ไม่ได้ด้วย
คุณต้องบอกพิกัดคุณมาครับ
ตอนนี้นะครับ
จาก ครับ
อยู่ ตรงบอกตรงบล็อกหรือบอกตรงไหนครับ
คุณเห็น x y z ไหม
เห็นครับ
มันจะมีทับทับอ่ะ
อยู่ ลบ 114
และ y เท่าไหร่ เอา z ดีกว่า
y 72
ลบ 114แล้ว y
y 72
ไม่เอา z ลบ14แล้ว z
Z 67
z 67ไกลนะเนี่ย
โหมืดแล้วจังหวะนี้
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น
จังหวะนี้มืดแล้ว
คุณอยู่ตรงนั้นไว้ y เท่าไหร่นะ
y
เฮ้ย z เท่าไหร่ z เท่าไหร่
Z 67
67โอเครู้ตำแหน่งแล้ว เอ๊ะ z นะ
67.402อ่ะ
ลบเนี่ยมันทำไมตรงนี้มันลบ
หูมืดแล้วจังหวะนี้ เริ่มเห็นดาวแล้ว
เราเห็นดาว คุณโดนใครต่อยแล้ว
ไม่ใช่
ผมนี่เครียดมากเลยนะ เฮ้ยคุณมันมืดแล้วอ่ะ
ไปไหนนะเนี่ย โอ้โหเว้ย จะรอดกันไหมเนี่ยเหลือครึ่งหัวใจกันหนึ่งความหิว
ผมเหลือเต็มหลอดเลย
โอ้โหจังหวะนี้อยู่ทะเลทรายแล้วครับ
เอาแล้วคุณเดินไปไหนอ่ะคุณบอกพิกัดแล้วคุณเดินหนีอ่ะโอ้โห
อยู่ทะเล อยู่ อยู่ทะเลสาบแล้วครับ
จริงไงวะ
ตอนนี้ทะเลสาบแล้วครับ
เฮ้ย คุณทำให้ผมหลงป่า
<laughs> อยู่ตรงฝูงวัวเนี่ย
ผมรู้สึกว่าจะต้องตัดคลิปนะ
ตัดคลิปเลยครับ
ควรจะตัดคลิปตอนเจอกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนจะเห็นทะเล
ตอนนี้ก็กระตุกมาก
งั้นไม่ต้องหรอกมั้งผมรู้สึกว่าคุณไม่น่าอยู่ไกลผมอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
ไหนอะครับ
มันโฉดมากครับคุณอยู่นิ่งไว้คุณอยู่นิ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห้
เย
ไหนบ้าน
ในบ้านวะ
ไหนบ้าน
เฮ้ยผมเห็น creeper
อยู่นิ่งๆ
อุ๊เลวิน
อยู่ไหนนะเนี่ย ไป
เลวินมา
ไป กลับบ้านกันเถอะ
เรากลับบ้านเรายักษ์รออยู่
ยักษ์ยักษ์ไหน
ไม่รู้ เอาผมลืมไป creeper อยู่นี่ อู้เจ็บเลย
โอ้โห จนได้
จริงๆถ้ามันระเบิดโดนหินนี่ก็จะว่าไปอย่างนะ กบทีหลังแล้วกันนะครับ จริงๆถ้าเกิดซีซั่นนี้จบผมว่าจะไปทำซีซั่นอื่นต่อนะ
ทำอีกเหรอ
ทำไมครับ
ถามก่อนว่าจะรอดไหม
ทำแนวผมก็ได้นะ แต่มาอยู่ดีเดินมาเจอบ้านเฉยเลย
เนี่ย เออ
บอกเลยว่าเมื่อกี้มั่ว ความมั่วซั่วแล้ว นะเอามา
อ้าวแล้วไม่เอาเตียง
อ้าวแล้วคุณคุณไปเอาเตียง แล้วระหว่างทางคุณได้หินมากี่ก้อนนะ
ได้30ครับ
ก็ดีแล้ว
จะบอกให้ว่าไม่ได้สักก้อนเลยอะหมูเหมือนกันนะ
จริงอ่ะ
พูดจริง
เอ้า เฮ้ย ไอ้ชั่ว
ไปเดินเล่นอยู่
อย่าตลกดิอย่าตลกอย่าตลก
ตลก ตลก
ผมรู้ว่าคุณขุดมาได้
ดูมือดูมือดูมือ
คุณ
ดูดีๆนะดูดีๆนะ ดูดีๆนะ ดู
โยนมั่วทำอะไร
โอ้ดูข้างหลังด้วยครับข้างหลังครับ
ดีไหมที่คุณชวนผมมาเล่นเนี่ย
ข้างหลังครับข้างหลังครับ
creeper มาบึ้มเลย
ครับ
โคคุณได้ขุดไหมครับ
โคขุนไม่ได้ขุดเลย แต่มีไม้อยู่ครับ ไม้ที่ยังไม่แปรรูป
จะเผาเลยดีเหรอ
เผาเลยผมรับผิดชอบเอง แต่เผาเนื้อแกะก่อนได้ไหมเนี่ย
เผาโคก่อนหนึ่งชิ้นด่วนเลย อย่าใช้ไม้เผานะเดี๋ยวผมเผาเองเนี่ยคุณเอามาไม่ต้อง stick สองอันครับ เอ้ยไม่ใช่ stick อะไรวะ sapling
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอะไรหมดแล้วมันก็ต้องหมดตามไหมเนี่ยเห็นนะ
ขอ
ผมรู้นะ
เผาเนื้อแกะได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้ยินเสียงอยู่ข้างนอก
เผาเลยเนื้อแกะเผาเนื้อแกะเอ้ยเดี๋ยวก่อน ผมว่าเผาอันนี้ก่อนหนึ่งชิ้น ทำไมสองชิ้นวะน่ะ เอ้ยสองชิ้นนั่นดีละ เดี๋ยวก่อน ผมควรจะปิดให้หมด ด่วนเลย ผมว่าคุณวางให้ผมหน่อยครับ
วางแล้ว
วางสติ๊กสองอันน่ะในตัวคุณน่ะมันเข้าตัวคุณไปแล้ว
มีแต่ไม้ครับ
คุณเอาเนื้อแกะมาคุณเอาเนื้อแกะมาใส่เลย
เฮ้ย เนื้อแกะมี5 ชิ้นนะครับ
ใส่ไปเลยในตัวนั้นนะครับ ทีนี้ อ้าวเนี่ย เสร็จแล้วครับบ้านอัน
บ้านอันไร้ค่า
แสนเก่า คุณอย่ามาดูถูก
กินก่อนได้ไหมเนี่ย กินก่อนได้ไหมครับ
กินก่อนได้ไหม
เฮ้ยเร็วๆจะหมดแล้วไฟอ่ะ
จะหมดอะไร มันหมดพอดีอยู่แล้ว
เฮ้ยขโมยเนื้อไปทำไม
เนี่ย สองชิ้นขอสองชิ้นไง คุณหามาคุณก็เอาไป
โอ้
ผมควรจะเก็บของทุกอย่างไว้ในนี้ อย่างมาก สิ่งที่ควรเอาไปนะครับ คือการคราฟที่ขุดอย่างด่วน
เอา มันไม่ให้ผมครับ
อะไรมันไม่ให้
<laughs>
อะไรมันไม่ให้ ผมงงกับคุณมากเลยนะผม อยากจะรู้ว่าที่คุณชวนผมมาในวันนี้เนี่ยมันดีแล้วเหรอ
มัน
มันดีแล้วเหรอที่ผมตอบตกลงมาเนี่ยครับ
ไม่รู้เดี๋ยว โอเค I shoot my L C V I สำคัญ
เรา คุณขุดทีละฝั่งกับผมมา
โอเค
อย่างรวดเร็วเลย ผมเจอไอดีไซน์ครับผมจำชื่อได้
ตอนนั้นผมก็ได้ครับ
ผมรู้สึกมันจะเริ่มมืดแล้ววะ เดี๋ยวพอก่อนครับพอก่อน อุ้ย
เฮ้ย
นี่ อย่างนี้ดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวพอเราสร้างตรงนี้ใช่ไหมครับคุณเราสร้างตรงนี้เป็น
เป็น
บ้านแรกใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสร้างบ้านต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าจะใช้บ้านนี้ตลอด
อุ้ยเจอหินอีกแล้ว
พอเราใช้บ้านเดี๋ยวก่อนคุณต้องทำทางเผื่อด้วย คุณต้อง
ผมได้ดอกไม้มา
4 1 2 3 4
ได้ดอกไม้มา
3 4โอเคถูกต้อง
คุณสนใจผมบ้างไหมครับ
เก็บในกล่องนะครับ
ปลูกไว้ปลูกไว้
4บล็อกมาแล้วนะผมมั่นใจ โอ้แล้วปวกตรง <laughs> ปวกตรงนี้
<laughs> โอเค
ไม่เป็นไรคุณขุดต่อไปขุดเร็วขุดเร็ว
ชื่อตั้งชื่อคลิปว่าอะไรครับ part 2อะ
คุณก็ขุดตรงนี้ ตั้งชื่อว่า part 2
ครับ
ครับ ตรงตัว
ครับ part 2แล้วมีตั้งชื่อเรื่องไหมครับ
สตีฟจ็อบนี่อึ้งเลยครับบอกเลย
<laughs> ตอนนี้แหลกมากบอก
อ้าว ทำไมไม่แตก
แหลกมาก
คุณต้อ งรู้สถานการณ์ว่า ด้านบนมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวได้ดูรอบสองหรอก
ด้านบนมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยมันไม่รอ
เฮ้ย
ไม่รอกันเลยอ่ะ
creeper รอหน้าบ้าน
ผมไม่เขามารอผม
รอเล่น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 
เอ้า ผมรู้สึกว่าดวงชะตาพวกเรามันไม่ดีครับ อ้าว พูดปุ๊บมันจะเจอเลย
ทำไมมันช่างเจอไวเหลือเกิน
ผมรู้สึกจะเป็นบล็อกเดียว
เพราะเจอ
บล็อกเดียวจริงด้วย
แล้วใครได้เนี่ย
ผมได้
โอ้ โหกระตุกแหลกมาก
ผมรู้สึกแถวนี้มันจะไม่มีแร่เลย biome forest ด้วยนะ เพชรน่าจะอยู่ที่ Y12 มั้งผมจำไม่ผิด
อยู่ที่ดาวจิม
เพชรนี่มันจะไม่เกิดตาม Y12 10มันจะไม่เกิดตาม Y12 ตลอดนะครับมันจะเกิด
ไม่ใช่ว่ากดขุดปุ๊บเจอเลย
เดี๋ยวก่อนผมรู้สึกผมให้ที่ขุดหินขึ้นไปนะ
ใช่ มันยังไม่พัง
แล้วทำไมคุณขุด3บล็อกคุณต้องขุด4บล็อกดิ
เอ้า
เผื่อวางบันไดผมบอกคุณยังว่าพอบ้านหลังนี้เสร็จจะทำบ้านหลังใหม่แล้วผมจะทำบ้านหลังนี้เป็นเนี่ยเป็นอะไรวะเป็นสีชมพูถูกต้องหรือไม่ใช่
เป็นสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู
จริงเลย
เย้
คือ ผมจะแล้วคุณจะเดินสลับทำไม ผมจะทำตรงนี้เป็น เป็นนี่ผมกระตุกแล้วเนี่ยผมกระตุกคำพูดตัวเองจะทำเป็นอะไรวะเหมืองผมจะทำเป็นเหมือง
เป็นเหลือง
และสีส้ม โอ้แย่
ที่มันเป็นสีชมพูคืนแรกช่างยาวนาน part แรกผมเอง เปิดคลิปมาก็อาจจะ
ตืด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 
I make you the first I make your selfie selfie โอ้ย
มันผมลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีไงไม่รู้อะ
แหลก แหลกมากเลยนะจุดนี้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมมันต้องขุด4บล็อก จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 อุ้ยอย่าบังครับอย่าบังอย่าบัง้
อุ้ย อุ ย
มันดูแหลกๆวะ
แป๊บหนึ่งพักก่อนก็ได้ ทำ flint and steel ก่อนได้ไหม
ครับ
ไปเผาบ้านนะ โอ้โหเกือบโดน
รู้สึกว่าขุดมาไกลแล้วนะ
ทำเป็นแบบพี่ลูวี่ไหม
ไม่ดีครับไม่ดีเลย ไม่ได้ดีเลยครับอย่างนั้น คุณคิดผิดแล้วครับ คุณมาทำในวายแบบนี้นะ
มันจบแล้ว
ยังไม่จบ
<laughs>
ยังเหลือวิธีหนึ่งอ่ะคุณจะลองไหมล่ะ
ดูตรงไหนเนี่ยว่าวายเท่าไหร่ อ๋อรู้แล้ว
วาย36อะเขาที่ผมอยู่เนี่ย
มันจบแล้วครับ
จริงๆตอนคุณอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าคุณอัดคลิปอยู่เนี่ยผมว่าในคลิปเนี่ยมันน่าจะเห็นถ้ำมืดนะผมว่า
คิดว่านะหรือจะให้ลงเป็น HD ดีหรือว่าไง
HD มันก็อาจจะช่วยได้
แต่ว่าเวลาเนี่ย
มันก็ยังมืดอยู่ดีเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ค้าไฟดีกว่า
จะตัดตรงนี้ออกไหม
ตัดอะไร
เพราะว่าคนดูอาจจะเห็นว่ามืดไง
ไม่ตัดเลย
ไม่ตัด
เราหยิ่งไงกูไม่ตัด
<laughs>
เอ้ยแล้วผมจะลงมาทำไมวะผมต้องคราฟที่คุณก่อนดิ
เฮ้ยเช้าแล้วตัด part ตรงนี้นี่แหละ
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนไม่ใช่
ตัดนี่แหละตัดตรงนี้นี่แหละ
ผมนึกว่าคุณเป็นซอมบี้อีกแล้ว
<laughs> ตัดแล้วโอเคแล้วเจอกัน part หน้า
สวัสดีครับ
ฝาก กดไลค์กับ
ครับ
เปิดอีกอะไรกดไลค์ กับ subscribe ด้วย โอเคกดไลค์ subscribe รู้เปล่า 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 ตัดสักทีตัดสักที